สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ อะไรบ้างที่คุณโดดเด่นกว่าคนทั่วไปนะครับ เดี๋ยว ก่อนเปิดไพ่ขอจิบกาแฟก่อน เช้าๆอย่างนี้นะครับ อเมริกาโน่เย็นๆนะครับ อเมริกาโน่เย็นๆ ไม่หวานเลย ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นมอะไรเลยนะ มันชูใจที่สุดเลยครับ มันทำให้เราสดชื่นนะครับ ไหนขอดูหน่อยสิ มีอะไรบ้างที่ทำให้คุณโดดเด่นกว่าคนทั่วไปนะครับ โอ้ ปากแซ่บ คุณกล้าพูดตรงนะครับ คุณกล้าพูดตรงๆ ทำไมจะไม่กล้าเนาะ บางทีแหละ ไม่บางทีแหละ มันมีแน่ๆแหละ ในชีวิตเนี้ย มันต้องมีแน่ๆแหละ เหตุการณ์ที่ พูดดีๆแล้ว คนฟังไม่เข้าใจ ยกตัวอย่างไปเยอะแล้ว แต่คนฟังก็ยังไม่เข้าใจนะ มันก็เหลือวิธีเดียวแล้วแหละ ก็คือพูดตรงๆนะครับ ถึงจะขัดหูคนฟังบ้าง ถึงจะจี้ใจดำคนฟังบ้าง แต่มันจำเป็นนะ การสื่อสารต้องสื่อสารกันให้รู้เรื่องนะครับ แล้วก็ใบนี้คุณมีความอดทนมากกว่าคนทั่วไปนะครับ คนทั่วไปเนี่ยเขามีความอดทนอยู่ที่ 100% เนาะ แต่คุณเนี่ย มีความอดทนอยู่ที่ 150 ถึง 200% นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่า สถานการณ์ที่มันคับขันที่มัน ทำให้คนทั่วไปเขากระโตกกระตาก โวยวาย กันแล้วนะ แต่คนที่มีความอดทนสูงกว่าคนทั่วไปเนี่ยยังครองสติอยู่ได้ เมื่อครองสติอยู่ได้เราก็ คิดวิธีแก้ปัญหาได้ เนี่ยเห็นไหมเป็นข้อดีนะ มันจำเป็นมากๆเลยนะ การที่เป็นคนอดทนสูงอะ ไม่กระโตกกระตากกับอะไรง่ายๆนะครับ มีสติอยู่นะ แล้ว ใบเนี้ย ใบต่อมาเนี่ย หยิบจับอะไรก็ ผลงานออกมาดีไปหมดเลยอะ ทำธุรกิจสินค้าบริการคุณก็ถูกอกถูกใจ ลูกค้านะครับ ถ้าเป็นงานประจำผลงานของคุณน่ะทำอะไรอะผลงานของคุณก็เข้าตากรรมการทั้งนั้นนะครับ คือ หัวหน้าคุณผู้บริหารเนี่ยเขาจับตาดูคุณอยู่นะว่า คุณเนี่ย จะทำอะไรดีๆออกมาอีกนะเขารออยู่ เขาเพ่งเล็งคุณอยู่เล็งทำไมรอที่จะ พิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งให้คุณนะครับ เขาดูคุณอยู่นะ ทำอะไรก็ดีไปหมดเลย ดีอย่างนี้แหละนะ ทีนี้ด้วยความที่ว่าทำอะไรก็สำเร็จเนี่ย อย่าลืมนะ อย่าลืมเป้าหมายที่แท้จริงสำหรับชีวิตนี้นะครับ เคย ตั้งเป้าหมายว่ายังไง เป้าหมายที่สำคัญในชีวิตเนี่ย ฉันต้องมีอะไรบ้าง ได้ทะเยอทะยานไว้บ้างหรือยัง ได้ลิสต์มาไว้บ้างหรือยังว่า ชีวิตนี้อยากทำอะไรสำเร็จบ้าง เป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไร เนาะ อย่าลืมแล้วกัน เพราะว่าคุณทำอะไรก็สำเร็จ บางที มันทำให้คุณหลงระเริงไปความสำเร็จระหว่างทาง จนอาจจะลืมได้นะครับ พยายามนึกถึงเป้าหมายที่แท้จริงของเราไว้นะ ความสำเร็จระหว่างทางก็ดีนะครับ แต่ว่า เป้าหมายที่แท้จริงที่อยากทำก็ต้องทำให้มันได้ด้วยนะครับ ใบนี้ชอบช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับ ช่วยคนโดยไม่หวังผลตอบแทน ดีนะ มันดีเลยละ แล้วก็ใบนี้ คุณฉายแววออกมาแล้วว่าคุณจะกลายเป็นคนแก่ที่ร่ำรวยนะครับ ฉายแววออกมาแล้วนะ ปิดไม่มิดแล้วนะครับ ฉายแววว่า คนคนนี้แก่ตัวไปรวยแน่ๆนะครับ คนคนนี้สุขภาพดีได้แก่แน่ๆ ได้แก่ตายแน่นอนนะครับ ถ้าใครที่สงสัยว่าตัวเองจะได้แก่ตายไหมก็เนี่ยดวงขึ้นมาให้แล้ว ได้แก่ตายแน่นอนนะครับ แต่ว่า ช่วงที่แก่เนี่ยก็จะเป็นคนแก่ที่ร่ำรวยทรัพย์สินซะด้วยสินะ เพราะฉะนั้นก็สะสมทรัพย์สินตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็ เก็บเงินตั้งแต่วันนี้นะครับ ขี้งกได้ยิ่งดีไปใหญ่นะครับ ให้คุณงก มากๆได้ยิ่งดีนะครับ เพราะ ถ้างกแล้วเก็บเงินอยู่ เนี่ย มันดีต่อตัวคุณเองนะครับ คิดสภาพดูนะ หาเงินได้เยอะแต่เก็บเงินไม่ได้เลยเนี่ยมันน่าเสียดายนะครับ น่าเสียดาย คิดย้อนหลังไปก็ยังเสียดาย โอ้โห ฉันหาเงินได้เยอะมากเลยเดือนนั้นนะแต่ฉันยังเก็บเงินไม่ได้เลย เนี่ย เห็นไหมมันน่าเสียดายนะ ลองดูนะครับ สะสมทรัพย์สินตั้งแต่วันนี้ เก็บเงินตั้งแต่วันนี้ครับ งกไปเลย งกไปเลย เป็นคนที่งกไปเลย ได้ยิ่งดีนะครับ ทีนี้ เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาไม่พูดไม่ได้นะ โชคใหญ่หล่นทับคุณแล้ว โชคใหญ่หล่นทับคุณแล้ว เงิน ทรัพย์สินของมีค่า มรดก หรือโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตที่ไม่ค่อยมีใคร จะได้รับ แต่คุณจะได้รับนะฮะ แล้วก็ใบนี้ ผลงานที่คุณทำ คุณจะได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีนะครับ ใครๆก็ยอมรับนับถือในฝีมือของคุณ ในความเป็นคุณนะ มีแววว่าจะได้เป็นหัวหน้าด้วยนะเนี่ย อาจจะได้เป็นหัวหน้าด้วย ใบนี้ คุณดูสุภาพเรียบร้อย คุณดูน่าเคารพนับถือนะครับ ยิ่งสำเร็จ แต่ยังคงความเคารพนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เกียรติผู้คนสุภาพเรียบร้อยอยู่เหมือนเดิม ยิ่งสำเร็จยิ่งน่าเคารพ บารมีมาแน่ๆนะครับ บารมีมาแน่ๆยิ่งสำเร็จยิ่งร่ำรวยยิ่งน่ารักยิ่งน่าเคารพไปใหญ่นะครับ ใบนี้ คำไหนคำนั้นนะคุณเป็นคนที่ถือสัจจะคำไหนคำนั้นนะ ทีนี้ คุณจะไม่ทำหรือไม่แนะนำอะไรเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้นะครับ คุณเป็นคนที่รอบคอบขนาดนี้เลยแหละนะรอบคอบถึงขนาดที่มองว่าการที่ลงมือทำอะไรการที่แนะนำใครมันคือความรับผิดชอบอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่สามารถตอบได้ว่าสิ่งนี้ต้องทำแบบนี้เวลานี้เท่านั้นถึงจะสำเร็จเนี่ยถ้าตอบได้ไม่ถึงขนาดเนี้ย คุณจะไม่ทำหรือไม่แนะนำใครเลยเพราะคุณมองว่ามันเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งนะ ทีนี้ เพราะความที่เป็นอย่างนี้แหละคุณยิ่งดูน่าเชื่อถือขึ้นไปอีกนะครับ ยิ่งน่าเคารพน่าเชื่อถือขึ้นไปอีก ใบนี้เป็นดวงคุณแล้วนะครับใบนี้เป็นดวงคุณแล้วต่อให้คุณจะพยายามปกปิดหรือกลบเกลื่อนยังไงก็ ปกปิดไม่ได้กลบเกลื่อนไม่ได้นะครับหลุดออกมาแน่นอนลักษณะเหล่านี้นะ คุณจะเป็นคนที่กลายเป็นคนที่ มีอำนาจวาสนาบารมีมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมีชัยชนะมีความสำเร็จมีความน่าเกรงขาม สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีโภคทรัพย์ รักพวกพ้องถือสัจจะเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่ามีดีอะไรติดตัวหรือรู้จักใครนะแต่หักล้างคุณไสยมนต์ดำได้หักล้างสิ่งไม่ดีได้หักล้าง อาถรรพ์ได้เนาะไม่รู้ว่ามีดีอะไรไม่รู้ว่ารู้จักใครนะครับ แล้วก็ไปนี้ คุณเป็นคนที่ฉลาดรู้เท่าทันคนช่างสังเกตนะครับไม่เสียรู้ใครง่ายๆในขณะเดียวกันก็ชอบช่วยคนโดยไม่หวังผลตอบแทนต่างหากเป็นคนที่มีความเมตตามีความปรารถนาดีต่อผู้คนนะครับ ทั้งเก่งทั้งฉลาดทั้งน้ำใจงามนะ ไม่โดดเด่นให้มันรู้ไปนะ บุคลิกโดยทั่วไปก็เป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่มีน้ำใจงามเก่ง น่าเคารพน่าเชื่อถือ ในขณะเดียวกันสิ่งที่ขัดแย้งกันก็คือ เมื่อไหร่ที่ต้องดุคุณก็ดุได้นะพูดตรงๆก็พูดตรงๆได้ ความอดทนสูงกว่าคนทั่วไปทำอะไรก็ดีไปหมดวะ ไม่เด่นเนี่ยจะงงมากนะ ไม่โดดเด่นให้มันรู้ไปดิ นะครับ หล่อสวยไหมหล่อสวยนะครับหล่อสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ดูดีน่าเกรงขามเนี่ย ต้นรับประกันเลยว่าเป็นได้ทุกคนนะครับ ถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้ร่างกายยังไม่แข็งแรง ถ้าป่วยไปหาหมอนะ แต่ถ้าไม่ได้ป่วยออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายให้ร่างกายมันแข็งแรงนะครับ ใส่เสื้อผ้าให้พอดีตัว เสื้อผ้าเนี่ยถ้าให้แนะนำนะ เรียบๆเลย ไม่ต้องมีลายนะครับ แล้วก็สีเอาเป็นสี earth tone นะครับ รองเท้าเข็มขัด สายนาฬิกาขอให้เป็นสีเดียวกันนะครับ รองเท้าเข็มขัดกับสายนาฬิกาให้เป็นสีเดียวกัน แล้วลองดู ว่าคุณจะดูดีขึ้นไหมนะ ถ้าไม่เชื่อถ้าเกิดว่าจะลองตามต้นนะคุณแต่งตัวอย่างที่ต้นแนะนำนะ แล้วเดินห้าง เดินเข้าไปใน ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเข้าห้างไปเลย แล้วดูความแตกต่างว่า เป็นยังไงนะครับ ถ้ามีคนหาว่าคุณโอ้ยแต่งตัวโอเวอร์จัด นั่นแหละ คุณมาถูกทางละ นี่แหละ ดูดีไม่เหมือนกับคนทั่วไปนะครับ <laughs> นี่แหละมาถูกทาง อ่ะ อีกที ออกกำลังกาย ให้ ร่างกายแข็งแรง ใส่เสื้อผ้าให้พอดีตัว เสื้อผ้าเรียบๆ ไม่ต้องมีลายนะครับ แล้วก็ สีขอให้เป็นสี earth tone นะ ทีนี้รองเท้า เข็มขัด สายนาฬิกา ขอให้เป็นสีเดียวกันนะครับ รองเท้าขอเป็นรองเท้าผ้าใบนะ ถ้าออกนอกบ้านเนี่ยขอรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหนังได้ยิ่งดีนะครับ ขอให้เป็นสีเดียวกันนะครับ รองเท้า เข็มขัด สายนาฬิกานะครับ ให้เป็นสีเดียวกัน นะ แล้วก็ เมื่อคุณแต่งตัวดูดีแล้ว คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองขึ้นมา เมื่อมีความมั่นใจในตัวเองขึ้นมา ทำอะไรคุณก็จะทำด้วยความมั่นใจ กล้าทำ ทีนี้ยิ่งสำเร็จ ยิ่งชนะ ยิ่งมั่นใจ ยิ่งดูดี มันก็ดูน่าเกรงขามสิ ใช่ไหม นั่นแหละ เป็นไปตามดวงของคุณเลย นะครับ ดวงเรามาแล้ว เราก็ต้องทำตัวให้เป็นไปตามดวงเราด้วยนะครับ อย่างเช่นเรื่องความน่าเกรงขามสุขภาพแข็งแรงเนี่ย ต้นยกตัวอย่างไปแล้วว่าต้องทำยังไงบ้าง ดูแลร่างกายแล้วก็แต่งตัวนะครับ ตามนี้เลยนะ มา ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรให้คุณนะครับ ขอให้ ฉลาดในการเจรจา มีไหวพริบในการเจรจาแล้วก็ช่างสังเกตนะ คุณจะเป็นคนที่หล่อสวยแน่ๆ คุณต้องหล่อสวยแน่ๆแหละ หล่อสวยแน่ๆ ถ้าตอนนี้ยังไม่หล่อไม่สวย ทำตัวให้หล่อสวยนะครับ ทำยังไงบอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ทีเนี้ย ยังไงยังไงคุณก็จะดูน่ารัก ในสายตาของสังคมนะครับ ทำยังไงก็ทำอย่างที่คุณเคยทำนี่แหละ เคารพนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เกียรติผู้คน สุภาพเรียบร้อยนะครับ ตอนเข้าสังคมก็ ฉลาด มีไหวพริบในการเจรจาและก็ช่างสังเกตนะครับ โอ้ ความมั่นคงในชีวิตมารอคุณแล้วนะ ความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงทางการเงิน ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต มีให้กิน มีให้ใช้ ไม่ได้ขาดเหลืออะไรนะครับ เป็นพ่อแม่ที่ดีให้ลูกได้ เป็นลูกที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้ สร้างบ้านก็สร้างได้ซะด้วยสิ เนาะ ดี ครบเครื่อง คุณจะมีเสน่ห์ 18 บวกแรงมากนะครับ คุณจะมีเสน่ห์ 18 บวกแรงมาก แล้วก็ อย่าไป เสียเงินเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่ได้ประโยชน์นะครับ ถ้าจะเสียเงินเสียเวลาเสียให้สิ่งที่ ทำให้ตัวเอง ชีวิตดีขึ้นนะครับ ใบนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณจะมีเสน่ห์ 18 บวกแรงมากๆ เสน่ห์ 18 บวกแรงมากๆ มาจากการที่ดูแลร่างกายนะครับ ร่างกายที่แข็งแรง ใส่เสื้อผ้าที่ดูดีนะครับ บางคนจะหาว่าเราเซ็กซี่นะครับ ทั้งๆที่เราก็แค่แต่งตัวปกตินะครับ แล้วก็ออกกำลังกายแค่นั้น ช่วยไม่ได้จริงๆนะ มันมาเองนะครับ มันมาเอง ดูแลร่างกายแล้วมันมาเองของพวกนี้นะ อ่ะ ไม่ใช่ครับ หยิบใบเดียวเอามา2ใบนี้ไม่ใช่ละ ทำอะไรก็สำเร็จ ขอแค่มั่นใจตั้งใจนะครับ คุณได้ไพ่ใบนี้ มันครบเครื่องมากๆเลยนะ คุณน่ะ ต่อให้เจองานยากแค่ไหนนะ ไพ่แนะนำว่า ถ้ามันยากมากๆนะ ถ้ามันยากมากๆแล้วต้องทำคนเดียวนะ คุณตัดสินใจให้ตัวเองก่อนเลย ตกลงคุณจะทำหรือไม่ทำ คุณตัดสินใจให้ได้เลย ว่าตกลงจะทำหรือไม่ทำ เพราะถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่า เออ ฉันจะทำ ทำคนเดียวก็จะทำ ยากแค่ไหนก็จะทำ สิ่งเนี้ย สิ่งที่ว่ายากเนี่ย คุณจะทำได้ดีเลย อย่าว่าแต่ทำได้นะครับ ทำได้ดีด้วยนะครับ ทำคนเดียวนี่แหละ ทำได้ดีด้วยนะ ถึงได้บอกไงว่าตัดสินใจให้ได้ก่อน ว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับ ถ้าตัดสินใจว่าจะทำแล้ว ต่อให้ทำคนเดียว ทำได้ และทำได้ดีด้วยนะครับ แล้วไพ่ใบนี้มันครบเครื่องอย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่ว่าจะเจออุปสรรค หรือศัตรู หรือคู่แข่ง หรือใครเข้ามากลั่นแกล้งนะ ให้มันด่าหน้าเข้ามาเถอะนะ คุณยังไม่ได้สู้เลย คุณแค่ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด สิ่งเหล่านี้ คนเหล่านี้ มันต้องแพ้ภัยไปเองนะครับ ม้วนเสือกลับบ้านไปเอง ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับ ยิ่งวันที่คุณทำผลงานออกมาได้ดีนะ ผลงานของคุณนี่แหละจะตบปากพวกมัน ปิดปากพวกมันไปเองนะครับ คนพวกนี้ แวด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  เยาะเย้ยเยาะเย้ยระหว่างที่เราทำเนี่ย ล้อคุณระหว่างที่ทำเนี่ย โดนนะครับ ผลงานออกมาดีนะ เงียบกิ๊บ ม้วนเสือกลับบ้านนะครับ นั่นแหละ คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ดวงคุณเป็นยังไง คำทำนายคุณได้ดีแค่ไหน คุณมั่นใจตัวเองได้เลยนะครับ เริ่มจาก ทำตัวเองให้มันเป็นไปตามดวงก่อนเลย ดวงคนที่จะสุภาพเรียบร้อยเนาะ สุภาพเรียบร้อยให้เกียรติผู้คน เคารพนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้เริ่มได้เลยตั้งแต่วันนี้ สุขภาพแข็งแรง ดูดี น่าเกรงขาม เซ็กซี่ หล่อสวย ทำได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าคนที่แบบว่า อ้วน ก็ต้องใช้เวลาหน่อย สักเดือนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าพยายามทุกวันเนี่ย อาจจะไม่ถึงเดือนก็ได้นะครับ ออกกำลังกาย ให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้พอดีตัว เสื้อผ้าไม่ต้องมีลายเลย เรียบๆเลย โลโก้ไม่ต้องใหญ่นะครับ โลโก้ให้ไม่มีได้ยิ่งดีนะครับ ให้เสื้อผ้าเรียบๆเลย แล้วก็ เลือกสีเสื้อผ้าให้เป็นสี earth tone นะครับ รองเท้าถ้าออกไปข้างนอก รองเท้าผ้าใบ รองเท้าหนังเท่านั้นนะครับ สีรองเท้า สีเข็มขัด สีสายนาฬิกาเนี่ย ให้มันเป็นสีเดียวกันนะครับ แล้วคุณจะพบว่า คำว่าโดดเด่นไม่เหมือนใครเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ อย่างน้อยคุณเดินเข้าห้าง เดินเข้า ซูเปอร์ ร้านสะดวกซื้อเนี่ย คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณโดดเด่นกว่าคนปกตินะครับ ถ้าวันหนึ่ง ทำอย่างที่ต้นบอกแล้วมีคนมาหาว่า เฮ้ย คุณโอเวอร์เนี่ย แต่งตัวจะไปเที่ยวหรือไง จะไปไหนเนี่ย นั่นแหละ คุณมาถูกทางแล้วนะครับ <laughs> ลองดู ลองดู แล้วคุณจะ ได้รู้ว่า ไอ้ บางทีนะ เราซ้ำซ้อมาทั้งชีวิตแล้วเราลองดูดีบ้างนะ มันก็แปลกดีเหมือนกัน มันก็ น่าชื่นใจดีเหมือนกันนะ เนาะ เวลามีคนมาชมว่า เฮ้ย คุณ วันนี้หล่อจัง วันนี้สวยจัง จะไปไหนเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ จบนะครับ <laughs> บางทีจะดูเหมือนเขาพูดประชด แต่จริงๆเขาชมนั่นแหละนะครับ <laughs> ตามนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ มันจะถึงตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณา การกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่เขามารับชมผลงานของต้นนี่ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ